เพื่อนๆ เนี่ยน้ำส้มๆเนี่ยเราไม่ได้ดื่มน้ำส้มนะ เป็นมัลติวิตามินค่ะ นี่ เป็นเม็ดฟู่มัลติวิตามินของอินเตอร์ฟาร์มา ซึ่งเราเอาหย่อนผสมน้ำแล้วจะเป็นน้ำส้มแบบนี้นะคะ เพราะว่าหลอดสีส้มเนี่ยจะเป็นรสส้มนะเพื่อนนำเข้าจากประเทศเยอรมันนะคะ มัลติวิตามินเม็ดฟู่ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆหนึ่งหลอดมี ยี่สิบ เม็ดทานได้ ยี่สิบ วัน แนะนำว่าถ้าฟู่ละลายหมดแล้วแบบนี้ดื่มได้เลย อืม ร่างกายที่ตื่นขึ้นมาบางทีเนี่ยงงงวย โอ้โห ไม่กระปรี้กระเปร่า เพื่อนๆ ดื่มตัวนี้ไปนะคะ หย่อนลงไปเลยแก้วนึง ดื่มปุ๊บเนี่ย โอ้โห ร่างกายเราแบบ boost energy ให้ตัวเองนะคะ ร่างกายจะกระปรี้กระเปร่าสดชื่น และก็มีวิตามินรวมที่ร่างกายต้องการ นี้นะคะ หนึ่งเม็ดจะประกอบด้วย วิตามินซี วิตามินอ ี ไบโอติน และวิตามิน บี รวม ซึ่งเป็นวิตามินและแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆสนใจนะ กดจิ้มที่ตะกร้าเลย